มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ มันมีนี่นะคะ มันเป็น ร้านคาเฟ่นะคะ เป็นทุ่งนาคาเฟ่เอนี้ ห่อหมกมะพร้าวใช่ไหม
มา ครับ
ห่อหมกมะพร้าวนะคะมีมะพร้าวอ่อนนะคะห่อหมกมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
แล้วก็มีไก่ทอด โอ้ยเนาะ ต้มยำ
ปลากระพง
ปลากระพงนะคะ
มาอีกแล้ว
ต้มยำปลากระพง
กำลังมาอีกแล้ว
ตอนนี้อาหารมาอีกแล้วนะคะอาหารมาอีกแล้วยังไม่หมดเลย อันนี้คืออะไร
ตามป่า
ส้มตำปลามีอะไรอีกไหม อันนี้ตำป่านะคะ
อย่าไปอีกนะบัว
น้ำมาเร็ว
เอาโทรศัพท์ลงอาจารย์ข้าวไว้ตรงนั้น ไว้แทนโทรศัพท์
โอ้ยเนาะ
มีแล้วเหรอ
หมดยังกับข้าว
ยัง
ยังมีอีก มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะวันนี้ยายหิวมาก
นู่นน้ำนู่นอยู่นู่น มาน้ำมัน
อันนี้ไฟดับแล้ว ต้มยำปลากระพง ของยาย ตักให้ยายนะคะยายหิวข้าวก็ตักให้ยาย ลูกชาย ต้มยำปลากระพง เดี๋ยวรออาหารอีกนะคะ
ตู้ซิ
ลูก
ตู้ครับขอข้าวหน่อย
อาหารมาอีกแล้วนะคะ
ลูกขอข้าวหน่อย
อันนี้อะไรอะเต้
ผักบุ้งกรอบ
ผักบุ้งกรอบ
ข้าวหน่อย
หมอเยอะไหมครับ
เอา
เอาเยอะไหมครับ
เนื้อครับ
เอาเยอะครับ
อันนี้เป็นผักบุ้งกรอบนะคะ
พูดสีดำดำดำ
ก็ 2-3 จานแล้วนั่นน่ะ
พอยัง
พอแล้ว
ผมแกะให้วางก่อน
ชอบอ่ะ
นี่เข็มทดสอบนี่
ผักบุ้งกระถั่วเหรอหรือผักบุ้งอย่างเดียวอันนี้น้ำราดใช่ไหมเนี่ย
น้ำราด
อันนี้น้ำราดนะคะผักบุ้งกรอบ
<laughs> น้ำตัว
ลาก ไม่ใช่น้ำลากเหรอ
ส้มตำอร่อยมากนะคะตำป่า
น้ำลาก
แล้วก็
ลาก
โอ้
ห่อหมกมะพร้าวอ่อนนะคะ
โห
อร่อยมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวรออาหารอีกนะคะรอแป๊บหนึ่งค่ะก็มาครบอาหารก็มาครบแล้วนะคะ ปลากระพงนึ่งมะนาวด้วยนะคะ นี่ตัวอย่างใหญ่เลยมากัน3 คน4 คนกับเด็ก สี่คนกับเด็กนะคะ
ห้าคน
ห้าคนกับในท้องนะคะ
ห้าคนเนาะ
อันนี้เป็นผักบุ้งกรอบนะคะ ผักบุ้งทอดกรอบนะคะ อันนี้เป็นน้ำราด อันนี้เป็นน้ำราดแต่ยังไม่ได้ราดนะคะ อันนี้เป็น ไก่ชีสเหรอ ไก่อบชีสเหรอ
หมูห่อชีส
หมูห่อชีสนะคะ นี่ลูกพามากินข้าว ขอบคุณนะคะ ยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวยายขอกินข้าวก่อนนะคะ โต๊ะไม่มีที่วางแล้วนะคะ ซ้อนซ้อนซ้อนกันไปหมด ยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ยายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ
โอ้ข้าวหมด
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ